สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า สิเฮ็ดจั่งใดดีน้อมื้อนี้เฮ็ดขนมแล้วฝนกะดันมาตกจ้าพี่น้อง สิออกไปขายได้บ่น้อนี่เนาะ เฮ็ดขนมแล้วแล้วว่าฝนตกซาซามาเลยจ้า นี่จ้ะผลงานของน้องฝน โอ้ย จะแม่นเทมาแบบบ่ได้ตั้งโตเลยจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ก่อนหน้านั้นก็บ่ตกเลยจ้า ตอนดึกๆก็บ่ตก บัดพอเฮ็ดขนมแล้วแล้วว่าตกสากสามาโลด ตกก็บ่ตกธรรมดาเด้น้ำผัดมาท่วมอีกต่างหาก เอ้ย เมื่อยนำน้องฝนเด้พี่น้องเอ๋ย สู้จ้าสู้ อันนี้ยังเรียงบ่ทันแล้วเด้อจ้า ยังถ้วยใหญ่จ้ะพี่น้อง ถ้วยน้อยเรียงแล้วแล้ว ขึ้นรถแล้วเรียบร้อย เหลือแต่ถ้วยใหญ่จ้า กะรอน้องฝนนี่ล่ะว่าเพิ่นสิหยุดให้บ่ ชีวิตแม่ค้าก็แบบนี้แหละจ้าพี่น้องเอ้ยลำบากลำบน หน้าฝนแฮ่งลำบาก เรียงๆค่ะถ้วยใหญ่ ใกล้สิแล้วละจ้าคันฝนบ่เอี้ยนก็สิได้ออกไปขายง่ายบ่ดอก นี่จ้า เรียงไปเรียงไปเรียงรอน้องฝนหยุดจ้า ตกแฮงเติบจ้ะพี่น้องเอ้ยเอาจนน้ำโหงเลยบัดตานี่ โหงหน้าบ้านเลยจ้ะ โหงบ่พอไหลมาอีกต่างหากไหลมาสมทบอีกต่างหากจ้ะพี่น้อง ปุ่นไหลลวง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 เลยจ้ะ ไปข้างบ้านเลยจ้ะ เพิ่นก็คิดว่าเป็นทางน้ำเพิ่นติเนาะเอ้ย นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าสู้ๆจ้ะพี่น้องจ้า